Help me now อ้าว Help me now เอ้ยโอ้โหตัวเบลอเลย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 โอ้โหกลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเดียวเดี๋ยวมันจริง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 เนี่ยจริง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 เนี่ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน กลับมาพบกับรายการ Berserker Game และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือ Slender Man <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game นะครับ แล้วผมติ๊บ Berserker คนเก่าคนเดิมนะครับ มีคนมาขอมากมายเลยนะครับ ว่าขอให้ผม cast เกมผี เอาแบบน่ากลัวจนขนตูดลุกไปเลยนะฮะผมก็เลยว่า เอ๊ะตามปกติแล้วผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้กลัวและขวัญอ่อนมากเลยนะครับ แล้วก็บวกกับณขณะนี้บ้านผมเนี่ยกำลังรื้อถอนนะเพื่อที่ไปสร้างบ้านหลังใหม่ ผมต้องย้ายมาอยู่บ้านเช่า วงเล็บอยู่คนเดียวนะครับ อยู่บ้านเช่าคนเดียว มืดๆคนเดียว และเล่นเกมผีน่ากลัวน่ากลัว <laughs> เพียงคนเดียว คุณไม่สงสารผมบ้างเลยเหรอแต่แม่เพื่อคุณผู้ชมครับ ผมทำได้อยู่แล้วนะ โอ้ โอ้ ขนาดเสียงดนตรีมันยังเอาเลยอะที่ดูเหอะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เข้ามาสู่หน้า loading นะครับ อ่า มีคนขอมาเราก็จัดให้ครับ อ่า เราได้ทำการขับรถไปบนถนนเส้นทางซูเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรล่องไปตามฝันนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นมานะฮะ โดยที่ผมจะไม่อ่านและไม่แปลนะครับ เราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ในท่ามกลางมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ วิวทิวทัศน์ค่อนข้างที่จะอ่า น่าพิสมัยเลยทีเดียวนะครับ แล้วมีหนังสือขึ้นมาผมก็ไม่อ่านอีก <laughs> แล้วก็จะพูดทำไมอ่ะ How far เอา พอจะอ่านปุ๊บ อะ อะไรวะ ถึงแล้วเหรอ อ๋อ รถเราคงจะเสียนะครับ ชนกิ่งไม้เข้าไปเต็มๆเลยนะ เสร็จแล้วไงต่อ ก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โอเค ตามเกม Slender Man เนี่ย โดยทั่วไปนะครับ เราต้องเอ่อ หาแผ่นกระดาษนะครับ หาแผ่นกระดาษ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เราต้องเดินรอบๆแมปนะฮะ แต่อ้อ ค่อนข้างที่จะสว่างสว่างไสวสวยงามสง่านะแบบนี้คงจะ คงจะไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ากันว่านะว่าเกมนี้มันน่ากลัวมาก ทำให้คนนี่หัวใจวายได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนที่เข้าเกมมาเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับเป็นคำเตือนเลยว่าเกมนี้มีความน่ากลัวและทำให้ช็อกหัวใจวายได้คนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่ามี โรคประจำตัวความดันอะไรเงี้ยก็ไม่ควรที่จะเล่นนะครับ อ่ะ ก็แล้วไงอ่ะ เออ <laughs> ตอนนี้มีอะไรผมตะโกนไว้หมดอ่ะ พูดเสียงดังไว้ก่อนอ่ะเอาดิเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวไง <laughs> โอ้ย ใครที่อยากให้ผมแคสเกมอะไรก็บอกนะครับเอ่อเกมผีนี่คงจะเกมนี้แล้วก็พักไปยาวๆเลยนะ <laughs> แต่คงไม่มีอะไรน่ากลัวมั้งนะเรายังไม่ทันได้รู้เลยว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ ก็แค่ Slender Man คนตัวสูงๆไม่มีหน้านะไม่กลัวอะไรนะครับ กลัวอะไรมากไปไม่ดีหรอก อ่ะเดินมาอ้าวอ้าว เดี๋ยวนะ เดินมาแล้ว ไฟเริ่มมืดนี่คืออะไร คืออะไร อ้าวยิ่งเดินยิ่งมืด ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งมืด เอาละตอนนี้คุณผู้ชมครับ มัน มันมืดฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้แล้วกูต้องเข้าไปใช่ไหม ใช่ไหมฉันต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้ใช่ไหม คือคงเดินไปที่ไหนไม่ได้แล้วใช่ไหม นะฮะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ก็มึงเปิดประตูต้อนรับกูซะขนาดนี้กูก็ต้องเดินเข้าไปแล้วเหรอครับ อ๋อเล็บคลิกโอเคก็เปิดประตูเข้าใจเข้าใจ เข้าใจไม่มีปัญหาอะไร อ่ะเปิดประตู โอ้ ชัดเลย โอ้โหชัด <laughs> ไม่ชัดล่ะมันมืดขนาดนี้คงจะไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดอ๋อตรงนี้ โอเค อู้แล้วเดินเข้ามาในที่มืดๆขนาดนี้นะฮะ เปิดประตู อ่ะฮะ The door needs a key อ่า common sense ของเกมแนวนี้เนี่ยหากุญแจ นะฮะแล้วเอากุญแจมาเปิดแล้วเกมพวกเนี้ยจะไม่มีปืนให้เราสักกระบอกเลยจะไม่มีแบบ ปิดประตูก่อนดีกว่าเฮียเดี๋ยวมีคนตามมา จะไม่มีแบบอาวุธให้เราได้ต่อสู้กับใครได้เลยครับผมจะบอกให้ นะฮะ เอาเปิดดิเฮ้ยเปิดแล้วปิดเองอ่ะ เอา ประตูมึงกวนตีนกูละ เก็บ เก็บมา I can't throw you เออช่างมัน The phone อ้าว นี่โทรศัพท์อ่ะเนี่ย อ้าว ไอเราก็นึกว่ารีโมททีวี ปะโถเอ้ย เราโทรศัพท์อะไรมาวางตรงนี้ Phone line appear to be dead นะครับ อ่า <laughs> แคสไปสะอึกไป เกมมันน่ากลัวฮะ เอ่อ สายโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้เนี่ย อ้าว มีเปียโน ผมชอบเล่นเปียโน หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมา คือเวลาที่ผมกำลังแคสเกมอยู่เนี่ยเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะมืดแล้วเนี่ย ใครที่ดูครึ่งจอเนี่ยอ้อ โอเค โอเค ใครที่ดูครึ่งจอเนี่ยผมผมขอสาปแช่งให้มันจุดๆนะ ขอให้ท้องเสีย ใครที่ดูเต็มจอคือคุณเป็นคนที่กล้าหาญมากเลย ผมขอ ขอชมเชยนะฮะ เอ้า เอ้า ไฟฉาย โอ้โห เยี่ยมไปเลย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะฮะ เอาเปิด เออ เปิดไว้ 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 เปิดไฟฉายไว้ นะฮะ อ้าว เปิดประตูมาเจอรถ แล้ว แล้วไหน แล้วไหน กุญแจอะ เดินไปเดินมาชักจะปวดหัวเนี่ยแหละฮะ หากุญแจไม่เจอ ช่างมันนะ ไม่ต้องใช้ก็ได้กุญแจ เฮ้ย อู้ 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 คุณผู้ชมครับ คุณเห็นแบบที่ผมเห็นไหมฮะ คุณเห็นแบบที่ผมเห็นไหมครับ โอ้โห สวัสดี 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 เออ สวัสดี โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย โอ้โห ยิ่งกว่า Full เอช ดี อื้อหือ มาซะชัดขนาดนี้ โอ้โห ขอกลับมาหากุญแจในบ้านก่อนก็แล้วกันครับ ยังไงผมก็ คงจะไม่มีปัญหาอะไรกับคุณหรอกนะครับ เราต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ Slender โอ้โห หัวใจแทบวายอะเมื่อกี้ เกือบช็อกเลย ไอ้นี้หรือเปล่ากุญแจ เฮ้ยนี่ไงกุญแจ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Pick up อ่า เปิดกุญแจมา อ่า เรียบร้อย เอ้า เฮ้ย ใครร้องวะ โอ้ กูไม่ไปเด็ดขาด ให้ให้ตายไงกูก็ไม่ไปอ่ะ โอ้แต่ประตูมันเปิดแล้ว เมื่อกี้เราไปไปแล้วประตูมันไม่ได้เปิดนะครับ โอ้แล้วมีเสียงเด็กร้องจากตรงนั้นนะคุณผู้ชมครับ มีเสียงเด็กร้องจาก ตรงนั้นที่ตรงนั้น เราควรจะต้องไปใช่ไหม นะฮะ แล้วมีคนยืนขวางประตูอยู่สักครู่นี้นะฮะ โอ้โห แล้วบรรยากาศมืดมืดวังเวงอย่างนี้ อย่า อย่า ไปแล้วใช่ไหม เออ ดีมาก โอเค เดินเข้าไป เอา เอา cutscene เฉย เอาไม่ใช่ cutscene ฉากโหลด ฉากโหลด อันนี้ตัวเราเป็นผู้หญิงเหรอ เอาตัวเราเป็นผู้หญิงเหรอวะ เราก็นึกว่าเป็นผู้ชายโธ่ โอ้ ที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย มีน้ำด้วย มีเสียงจิ้งหรีด Oakside Park has สาม canoe available for rental rental สาม ทำไมมันต้องเน้นเลขสามตรงนี้ด้วยวะ ที่ Oakside นี่มีเรือแคนูอยู่สามลำ เหรอ ประมาณนั้นนะ อ้าว ได้เป็น Travel Book นะฮะ เป็นหนังสือเดินทาง ก็คงจะให้หากระดาษนะครับ นะเฮ้ย แคมป์ แคมป์ มีแคมป์ เฮ้ย มันจะเห็นอะไร no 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 เออ ก็ no ไง <laughs> แล้วไงอ่ะ อ้าว เจออะไรกันนี่ที่นี่หนอ เจออะไรกัน อ้าว แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนวะ ผมชักจะใจคอไม่ดีแล้วเนี่ยตอนนี้ มาเข้าทางนี้เหรอ โอ้แล้วเสียงเท้านี่นะ มาเป็นแบบ step step ย่องเบาๆ ตอกตอกแตกแตก มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอไอ้สอง แล้วกูจะตะโกนทำไมวะ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอไอ้สอง กูไม่กลัวกูบอกเลย ผมนี่ไปมา ทุกที่เออเชี่ย <laughs> อย่าบอกว่าไม่กลัวเลยครับแค่แสงไฟนี่ก็หลอนแล้ว ตอนนี้เราอัดมาประมาณสิบสองนาทีครับ เฮ้ยมันต้องมีกระดาษสักแผ่นแหละเชื่อดิ เอ้ยอะไรเนี่ย แผ่น วงโคจร ไม่มีกระดาษเลยเหรอวะ จริงดิเอาจริงดิไม่มีจริงดิ สักแผ่นนะ นะ สักแผ่นแล้วกันเพื่อน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว follow ติดตาม อะไรคือติดตาม กระดาษนี่มันมี ความหมายอะไรหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะมีนะ เฮ้ยโอ้ ไอ้เหี้ย เฮ็ดแค่ กูอ้อมเลยทีเนี้ยกูอ้อมเลยล่ะ อย่าอย่า อย่าเลยไม่เอา ลาขาด ไม่เอาเลย อย่าอย่าเล่นกับกูแบบนี้เลย โอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสงสารผมบ้างเลยครับ <laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยเถอะ อยู่คนเดียว เอา แล้วเราวิ่งมาทางไหนนะอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย ไปละกูไปละไม่อยู่ละ เฮ้ยนี่ไง Help me เออ help กูเถอะนะ ขอละ help กูเถอะ Help me นะอ้าว Help me now เอ้ยโอ้โหตัวเบลอเลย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 โอ้โหกดนะกดนะกดนะเนี่ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเดียวเดี๋ยวมันจริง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 เนี่ยจริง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 เนี่ยโอ้ คนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้า คนนี้ก็นางฟ้า โอ้เฮ้ยกระดาษ อะไรเนี่ย Slender อยู่ในป่า อย่าอย่าคิดว่ากูกลัวมึง Slender มึงแน่จริงมึงมาใหม่ มึงมาใหม่มึงแน่จริงมึงมาใหม่ อุ้ย อย่าคิดว่ากูกลัวมึง ฮะเฮ้ยเฮ้ยกูพูดเล่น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 กูขอโทษขอโทษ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 ไม่พูดแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่ไม่พูดถึงแล้วครับครับครับไม่พูดถึงแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่พูดถึงแล้วครับครับครับขอโทษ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 ครับอย่าตามเลยครับอย่าตามเลยครับขอขอโทษครับขอโทษครับ ครับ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 ไม่ไม่ไม่ตามแล้วครับไม่ไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้วครับ ครับครับรู้ว่ากดครับขอโทษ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 อ้าวกูบอกว่ากูขอโทษ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงฟังกูบ้างดิ มึงฟังกูบ้างดิ กูขอโทษไงจบไหม มีอะไรค่อยพูดค่อยจานี่วะ เดินตามทำไมเนี่ยคนเรามันก็มีเส้นทางของใครของมัน กูปิดไฟฉายเลยเอาดิ เอาดิ <laughs> กูพูดเล่น พูดพูดเล่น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 ไม่ไม่ไม่ได้จะปิดไม่ได้จะปิดโทษโทษโทษ ครับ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 ที่นี่ที่ไหนครับ ที่ไหนวะ ผู้ชมครับตอนนี้ ปากผมส สั่นไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 แล้ววิ่งเลยเก็บแล้ววิ่งเลยเก็บแล้ววิ่งเลยเก็บแล้ววิ่งเลย ไม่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 โอ้โหไปเลยไปเลย Slender โอ้โหโอ้โห ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์ติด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  เออ โอ้ยเหี้ยมึงจะให้กูหัวใจวายตายห่าไปเลยหรือไงล่ะ ฮะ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 อย่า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 ไม่เอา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  ไม่อยากไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใกล้มากใกล้มากใกล้ใกล้มากระดับ Full เอช ดี ใกล้มากโอ้ใกล้มาก ใกล้ใกล้ ไหนวะไหนวะ ไหนวะ มึงมาต่อยกูไหมล่ะตัวตัวปะล่ะกูตัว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 โทษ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  โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งรับคำท้าซะด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดินตามเดินตามเดินตามได้ได้ได้กูก็เดินไปเรื่อยๆเอาดิ กูก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะ มึงเดินตามกูก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะ เออเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมึงเดินตามกูก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยชักเหนื่อยชักเหนื่อย อ่ะโอ้โหโอ้โห ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงกูขนาดนั้นก็ได้เพื่อนไม่ต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้ นะเพื่อนนะ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจานะเพื่อนนะไม่ต้องเดินตามกูก็ได้ มันไปยังวะ มันโอ้โหมันยังไม่ไปเว้ย มันยังยืน ดูเราอยู่ไม่ห่าง โอ้ผมไม่เข้าแน่แน่ๆไม่เข้าแน่ๆจ้างผมร้อยหนึ่งผมก็ไม่เข้า บอกเลย จะจ่ายเป็นบัตรหนึ่งร้อยทูเอ้ยเก้าสิบทูสองใบผมก็ไม่เข้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อย่าดิไม่เอาดิ อย่าดิไม่เอาดิ เฮ้ยกูกูขอร้องอ่ะกูร้องนะ เอาหน้าเรา เราก็รู้จักกันมานาน นะ ก็ไม่ได้มีบาดหมางอะไรกันเพื่อนไม่ต้อง รักกูขนาดนี้ โอ้แล้วคุณผู้ชมครับคือเวลาผมแคสเกมแต่ละทีแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็ต้องตัดต่อนะฮะ ต้องตัดต่อพอตอนผมตัดต่อผมก็ต้องมานั่งดูอีกรอบหนึ่งนะฮะโอ้โหโอ้โหกูชักจะเริ่มไม่กลัวมึงแล้วนะ Slender มึงมาบ่อยขนาดนี้กูชักจะไม่กลัวมึงแล้วนะ โอ้แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกระดาษ อ้าวหกแผ่นแล้วว่าเอาว่ามาดิกูจะเป็นคนแรกที่พิชิตมึงเอง Slender กูจะเป็นคนแรกเลย อาจจะไม่ใช่คนแรกแต่จะเป็นคลิปแรกที่พิชิตมึงได้อะ Slender กูพิชิตมึงได้แน่ เฮ้ยนี่ที่ไหนวะ กูแล้วดนตรีนะ บิวนะ คลิปนี้อาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้อะเอาดิไม่กลัวหรอก ไม่ พูดเลย ไม่กลัวหรอก กูเจอมึงมาเยอะแล้ว Slender โอ้โหแล้ว เดินกลับมาที่เดิมซะด้วย เฮ้ยที่ที่ไหนยังไม่ได้มาเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ปิดทางออก โอ้โห แอบแอบปิดไฟฉายอยู่เงียบๆอู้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  อย่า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  Slender อย่า อย่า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 ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไงกูไปแล้วกูไปแล้วเออเออกูไปแล้วกูไปแล้วใช่ใช่แล้ว กูกูไปแล้วกูไปแล้วเออไปแล้วไปแล้วอ๋อนี่เต็นท์มึงใช่ไหมขอโทษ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 ไม่รบกวนแล้ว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 หลับหลับต่อไปเถอะ หลับต่อไปไม่รบกวนแล้วไม่รบกวนแล้ว ไม่รบกวนแล้วเพื่อนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นอนนอนหลับไปเถอะเพื่อนนะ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 มึงจะตามกูมาทำไมนักหนา แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเดินไปทางไหนเนี่ยตามึงก็ไม่มี โอ้ย เล่นไปแล้วขนตูดชักจะลุกฮือใหญ่แล้ว แถวนี้นี่พลังงานนี่ค่อนข้างแรงทีเดียวค่อนข้างแรงทีเดียว โอ้โห ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่ได้เผยแพร่สู่ YouTube ในช่อง Berserker Game ผมก็ เตรียม จะแจ้งตำรวจได้เลยครับ นึกเอาไงอะว้าโอ้โอ้โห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 คมชัดคมชัดคมชัดชัดโอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเป็นลำโอ้โหใหญ่มาก จะขอขออนุญาตปัดเหงื่อแป๊บนึงครับ กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยตัวนะตัวนะตัวนิดเดียว กลัวจริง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 นะเนี่ย คุณผู้ชมครับตอนนี้เหงื่อเหงื่อผมไหล ไปหมดแล้วอะแบบ คือกระดาษอีกสองแผ่นอะอีกสองแผ่นโอ้ เอาไงกับกูวะ ฮะ ตัวตัวไหมสัตว์ตัวตัวไหมล่ะ ตัวตัวปะล่ะ กูวางไฟฉายต่อยเลยปะล่ะ เออกลัวที่ไหนอะ มาทำกล้องกูสั่นเนี่ยต้องการอะไรฮะ ไม่กลัวมึงแล้วอ้าวโอ้โอ้กูกลัวมึงก็ได้กูกลัวมึงก็ได้กูกลัวมึงก็ได้ เออเออเออกูกลัวแล้วมึงจะไม่ตามปะล่ะ กูจะกลัวหรือไม่กลัวมึงก็ตามกูอยู่ดีปะล่ะ โอ้ผมเดินวนมาที่เดิมแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ผมเดินวนกลับมาที่เดิมครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะเดินวนมาหลายรอบด้วย ผมจะเดินวนกลับมาที่เดิมเนี่ยหลายรอบแล้ว อันนี้คืออะไรวะ คืออะไรวะ กระดาษอีกสองแผ่นคุณผู้ชมผมผมจะจบแล้วอะ อีกแค่สองแผ่นอะ โอ้นี่ก็แค มป์ที่เดิม กูตัดเข้ากลางบ้างเลย mid mid lane mid lane ตัดเข้า mid lane โอ้โห mid lane นี่ตัวเบลเลอร์เลยนะ โอ้เล่น mid solo เหมือนกันเหรออะเล่น mid solo เหมือนกันเหรอ Slender เราก็ถนัด mid solo นะ นายฟาร์ม jungle เดี๋ยวนายฟาร์ม jungle อยู่ใช่ไหมได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแยกไปปักหวาดก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวโอ้โหติดติดติดหวาดไม่ได้หวาดไม่ได้ Slender ทำไมไม่ออก Wind Walk อ่ะ เราจะได้มองไม่เห็นนายไง เราไม่ออกอายด้วยนะ เราไม่ออกอายด้วยนะเพื่อน นายออก Wind Walk เรา จะได้ไม่ออกอายไง หรือว่ากระดาษมันอยู่ข้างหลัง อะไรเนี่ยมึงจะเอาไงกับกูวะ มึงจะเอายังไงกับกู มึงอยากรู้จักกูมึงก็บอกมา กูชื่อติ๊บ รายการ Berserker Game โอเคป่ะ จบป่ะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร เออ อยากดู Berserker Game ก็ไม่บอก เปิดเข้า YouTube อ่ะ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เบอร์เซอร์เกอร์ อ่ะ แล้วก็ โอ บี อ่ะ แค่นั้นแหละ เจอแล้ว ได้ดูแล้ว เออ อยากดูก็บอกกันตรงๆ เอาหายไปแล้วอ่ะ ปิดไฟฉายแม่งกูจะได้ไม่เห็นมึง ผมว่าข้างในนี้มันอาจจะมีอีกอีกแผ่นหนึ่ง น่าเป็นไปได้ มีความมีความเป็นไปได้สูง ว่าข้างในนี้มันจะมีอีกแผ่นหนึ่ง โอ้ มันมีใช่ไหมล่ะเพื่อน มันมีกระดาษใช่ไหมล่ะ นายถึงเฝ้าไว้เลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ยจบสักที ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเนี่ยที่ติดตามรายการ Berserker Game มานะครับ แล้วก็ติดตามรับชมจนจบนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็คงจะ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ คงจะไม่มีอีกแล้วนะครับผมจะ <laughs> หัวใจแทบวายตาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ยังไงก็ติดกดติดตามช่องเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ก็ วันนี้ก็ไปแล้วขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านมากครับ บ๊ายบายครับ